ส่งงานครับ Honda FREED นะฮะ คันนี้โปร5,000จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ก็ โปร5,000 มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU เดินดิ้งรอบเดินวาล์วใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ <coughs> จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ ก็ FREED ตามสไตล์รถนะฮะ body ใหญ่ เครื่องเล็กนะฮะ อืดหนืดหน่วงนะครับเร่งแซงมีแต่เสียง รถไม่วิ่งนะฮะ แก้ครบหมดนะครับ แล้วก็เกียร์เปลี่ยนไวก็แก้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ มา speed test นะครับเปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่าง ไป คันนี้เท่าเดิม นะฮะ โอ้ ผิวพอไหม โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Honda FREED นะฮะ เราใช้น้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ลองดูครับ มีอะไรแตกต่างจากรถบ้างนะฮะ อัตราเร่งเป็นยังไง นะครับ P-Tuned จูนคันละ3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นที่ทำ นะครับทำแล้วก็ใช้ยาวนะฮะ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการจากการจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่ก็บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ พิมพ์ P-Tuned remap Honda นะครับ แล้วก็4ช่องทางแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้ว ก็ add ไลน์ได้เลยนะฮะ ก็ส่งงานสำหรับ FREED โปร 5,000 นะฮะ จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ อืดหนืดหน่วง เร่งแซงมีแต่เสียงหายหมดนะฮะ มีกำลังมากขึ้นกว่าเดิมนะครับรถลื่นขึ้น ขับง่ายขึ้นนะครับ เกียร์ไม่เปลี่ยนไวเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ